มาถ่ายคลิปซื้อเดี๋ยวก็ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
จำเราได้ไหม
พามาเบิง
จำไม่ได้จำไม่ได้
แก๊งอิหยังก่อซื้อแก๊งอิหยังก่อ
แก๊งลูกเจี๊ยบบ่
แต่งอิหยังกูกู
ไล่ไล่กูกู
เออแก๊งกูกูแต่ว่าครูปอเอิ้นนี่ เขาแต่งหน้าอยู่บ้านพักสนามกีฬากลางค่ะพี่น้องแม่น้องขิม
ค่ะ
น้องขิมบ่นี่
แม่น
แม่นดีโอ้เบิ่งไกลๆเบิ่งพี่น้องแม่นอยู่บ่โอ้ยงามหลายมื้อนี้สุดยอดเครื่องเพชรพู้นน่ะ
แบบหน้าเปลี่ยนเลย คนละคน
แต่งกันพร้อมหน้าแล้วพร้อมแล้วแต่ละคน
เหลือแต่ใส่สุด
สวัสดีค่ะ
เหลือแต่ใส่ชุดอุ้ยสิลุ้นชุด
ผู้ใดแต่งหน้าให้
อันนี้พี่
เอ้ยหลายคนอยู่ค่ะ
อาร์ม
น้องเดียโอ้ยเราย้อนแสงนิดนึง
พี่อาร์มแต่งหน้าให้
แต่งสวยเด้
อุ้ย เขาเขาเอิ้นอิหยังนี่อิหยังนี่อันนี้
ประตูโค้ง
นี่ปะคะประตูโค้งวัด
ประตูโค้งติปะฮะ
โค้งวัด
สวัสดีค่ะหลวงนมัสการค่ะหลวงพ่อ
โค้งวัดจังไดได้เนี่ย
<laughs>
<laughs> จะได้เข้าวัดเข้าวาโอ้ป้าทั้งเครื่องคอทั้งเครื่องหน้าจัดเต็ม
จัดเต็มว่าจะใส่ดอกไม้อีกมันเอ๋หลายคน
อีกติ
เอโหดเลย
<laughs> มันได้อีกเยินบ่เออใส่เข้าไปอีกมันเหลือที่ว่างอยู่เนาะแต่ละ
ได้อีกได้อีก
แต่กระจมรัก
คนไม่ยอมกันเลยเพราะว่าถ่ายโปสเตอร์แบบ
ค่ะ
เราได้โจทย์ไหมแต่ละคน
ไม่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้คือแต่งคิดกันเอง
โจทย์ก็คือต้อง ต้องตั้งหมอนทุกคน
โจทย์ แต่แค่ต้องตั้งหมอนมันบอกก็เลยจัดเต็มกันแบบนี้โอ้สุดยอดเลยสวยงามสวยงามเบิ่งบัดนี้เฮาน้องแก้มคิ้วถัดมาพัดลมก็เอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ยตั้งหัว
แมน ใช่ค่ะ
ม่วน
เขาเอิ้นทรงผมทรมานเกศาฮู้บ่มันคือหยังบัดนี้
ห่อนค่ะมื่อเนี่ย แมนค่ะ หูแล้วค่ะบัดนี้
เออล่ะทรมานเกศาเจ้าของบ่
อันนี้อัน สุดๆค่ะหนักสุดๆหนักแบบสุดๆเลย
เออ โอ้นี่ใส่ทั้งหมอนทั้งอันนี้เลยตัวนี้เขาเอิ้นอะไรนะ
ทั้งหมอนทั้ง
รังกรงนกค่ะ
กรง
กรงนกพร้อมเออทุกคนเลย
แต่พี่ขิม
พี่คิมนี่ใส่ไอ้ไอ้
สูง
ใส่โก๊ะ
ใส่ใส่โก้เอา
ใส่
แก้มกับเอ้ยเนนนี่กับหนูใส่โก๊ะแต่ว่าแก้มกับพี่เดียวใส่
เน่ก็ใส่โกะ
ใส่อันกรงนก
ใส่กรงนกค่ะ
แล้วเขามัดผมจั่งซั้นติข้างหลัง
ไอ้มัดไปก่อนค่ะมันปึก
บอมันบ่เกี่ยวกัน
อ๋ออ๋อ
ซึกปวด
เฮ้ยผมจริงเหรอ
ไม่ผมปลอม
อ๋อก็ตกใจนึกว่าผมจริงฉันก็
จริงค่ะ
สมดุลผสมสีสมดุลกันนะ
ผมจริงค่ะ
ไม่จริงค่ะอันเนี้ยปลอมมากค่ะ
โป๊ะค่ะ
อันนี้โป๊ะค่ะแล้วผมสั้นค่ะฉันจำได้เอ้ย
เอ้า เมื่อวานใช้ซันซิลขวดเขียวก็เลยยาว
เอ
เออ
อใส่มือเดียวเห็น
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ซัน
ผล
เฮ้ยเขาสปอนเซอร์ป่ะค่ะ
ซิลมือเดียว สปอนเซอร์สิได้เข้าเด้
สปอนเซอร์เขาอยู่บัดนี้
ไม่เข้าค่ะเข้าได้ค่ะ
เออ
เอ๊ะแต่ละคนบ่ได้เห็นการแต่งหน้าแบบหมอลำโดนข่อยจนลืมหมอข่อยเห็นแต่เราใส่ชุดกีฬาไปซ้อมเต้นแหม
เออ
เดี๋ยวจะกินข้าวซ้อมเต้นปะ
เออ
มืออื่นก็แต่งอีก
ใส่ชุดฟุตบอลไปซ้อมเต้นจั่งซี้แหมจนว่าลืมหน้า
พรุ่งนี้แต่งเป็นอะไร
หนูเดินกับขบวนเฉยๆแต่ว่าพี่แกให้
เอ้ยพรุ่งนี้หนูจะเตะฟุตพรุ่งนี้หนูจะแข่งฟุตซอลนะ
แต่งไป
ยูสีแดง
เออข้อยมักดอกไม้เจ้าแท้คืองามแท้ใส่แล้วแล้วขอแหน่เด้อสิไปเหน็บหูนะ
พี่ดิวเด็ก
พี่อยู่สีแดง
<laughs> ผู้ใดแต่งหน้าให้ก่อ
พี่นุกเกอร์ค่ะ
พี่นุกเกอร์เอาทั้งหมดเลยเหรอพี่นุกเกอร์ช่วยกันแต่งทั้งหมดเลย
พี่เกอร์กับพี่อาร์มค่ะ
แมนค่ะสองคนแต่งซอยกันพี่ดิวทำผมให้
อืมพี่นุกเกอร์กับพี่อาร์ม พี่อาร์มมันหมอลำไอดอลน่ะนะ
อืมบอกค่ะ
บอค่ะ
ที่เต้นแถวหนา
อะ
พี่อามี่พี่อามี่
ผู้ชายค่ะ
อ๋อเออนึกว่าแต่อาร์มหมอลำแล้วคือแต่ง
อันอินโทรเบิร์ดบ่
บ่ทันได้ไปฮอดคิวนั่งอยู่หั่นอยู่ไกลกว่าหมู่บ่ทันได้ฮอด
แมนพี่อาร์ม introvert เราบอกอยู่เราบอกอยู่
คือว่าเรียนแต่งหน้ามาแล้ว
เน่ใส่มงกุฎบ่ตรง
บ่ได้ใช้วิชาตั่วซั้น
เออแบบอยากอยากให้มันงามกว่าเก่าค่ะ
มงกุฎบ่ตรง
แมนวันนี้เปย์จักหน่อยเพราะว่าถ่า
ได้ให้เพื่อนแต่งให้
อ๋อถ่ายถ่ายโปสเตอร์เราก็เลยแบบว่าไม่เอาวิชาที่ตัวเองเรียนมาเพราะว่าอันย้านบ่มั่นใจหั้นนะก็เลยให้พี่ๆช่วยแต่ง
ขนาดมื้อนั้นหนูไปลองหาแตงเหรอแล้วบอกยังมาผ่านอยู่
<laughs> เออโปสเตอร์มันสำคัญมันอยู่ตลอดไปเด้เนาะเราก็ต้องเอามั่นใจเนาะไปเราไปเบิ่ง introvert อีหล่าคือสิหนาวกว่าหมู่แท้
หนาวอยู่จ้ะ
มึงห่มผ้าโอ้ยเป็นตาหนาวกว่าหมู่แท้
เออ
หนาวกี่โมงพะนะเบิ่งพัดลม
เป็น introvert เล่นหนาวอยู่ผู้เดียว
ครูไปไสนี่
กูเพิ่งไปแต่งหน้าค่ะทำผมค่ะอยู่กับ
ไปแต่งไสล่ะครูเพิ่ง
อยู่กับพี่ไอซ์ค่ะ
อยู่ไหนอะอยู่อยู่บ้านข้างหน้านี่บ่
น่าจะใช่ค่ะ
ใส่เบิ่งเอออันนี้ไผแต่งให้เราอะ
อันนี้พี่อาร์มแต่งให้ค่ะ
ยามแต่งให้ใส่หมอันใส่หมอนบ่
ใส่ค่ะใส่หมอน
แล้วก็พังมัน
ใส่หมอนโกะ
หมอนเราคือต่ำแท้หมอนอันนี่นี่คือต่ำกว่าหมู่แท้
เออมันหมอนหน่อยจ้ะ
มันมีหมอนหลายขนาด
อ๋อหมอนแล้วแต่ไซส์เราสิเฮ็ดเนาะเรา
ยืม ใช่ค่ะ
เราก็เฮ็ดให้มันเข้ากับเราเนาะใส่ม้าหางม้าบ่นั่น
เพราะว่ามันมันมีผมหนามานะ
โอ๊ยฉันว่าแล้วเธอเฮ็ดสูงบ่ได้เธอตัดหน้าม้าหั้นว่าตั่ว
<laughs>
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ผมจริงไหม
อย่าตัดหน้าม้า
เออ
เออนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตัดหน้าม้าพะนะ
ใช่ค่ะ
สวยค่ะสวยจึ้งสวยจึ้งใส่ชุดสีหยังบ่นี่
สีชมพูค่ะ
ชุดใหม่ไหม
ชุดเก่าค่ะ
โอ๊ยสิรอลุ้นจักหน่อยบ่เป็นหยัง
ว่าเป็นอย่าง บ่ว่าเอียงก็ตามสั่งสวยเฉิด
สวยเออเราเชิดไปก่อนสิเบิ่งดอกไม้เอ้ยดอกไม้สาวสาวหยังนี่สีชมพูนี่สาวเมืองเหนือติ
เลิศ บอค่ะ
<laughs> ดอก ดอกหยังนี่สาวอั่นเมืองอิหยังก่อนดอกคูณเสียงแคนเนาะมันคือสีชมพูสีชมพูเหลืองเอออันนี้ผมผมหางม้าผมปลอม
<laughs> ผมปลอมค่ะผมปลอม
เออไม่ได้ใช้ผมจริงเนาะ
มีสองอันสองสี
เออตอนนี้เรารอ
ไม่อยากผมหนาสักนี่
เอาเลี้ยงเอาตัวเฮ็ดได้ตัวกินยาบำรุง
โอ้โห
เฮ็ดได้แต่ว่าก็สิใช้เวลาใช้ทุนทรัพย์จักหน่อยหนึ่งเรารออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อพี่รู้แล้วอันทีมงานถ่ายโปสเตอร์บ่ทันมาเมื่อกี้พี่เข้าไปแล้ว
เอายังมามาบ่จ้า
บ่พากันร้อนบ่คือบ่ไปอยู่ห้องนั้นเขาเจ้าทยอยไปแล้วเดะมันจั่งแอร์เย็นเย็นมันน่าหยือเดะนี่แต่พี่ก็หยือทากันแดดซื่อซื่อก็หยือเบิดแล้วไปบ่ซั้นน่ะอ๋อหรือว่ารอครูผึ้งแต่งยังไม่เสร็จอ๋อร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 อเพื่อนเพื่อนก่อน
เออพี่บุญขับรถไม่ได้บ่ล่ะหนักหัว
เออ เดี๋ยวเออเข้ารถจั่งใดนี่เบิ่งเบิ่งหัวอั่นอั่นผู้สิขับรถแหมลืมคิดพ้
ไม่ยางไปบ่
อย่างย่างไปเด้อซั้นน่ะหัวสูงหลายขึ้นรถบ่ได้บ่ให้ขึ้นรถเด้อนี่ซุมหัวสูงสูงนี่บล็อกไว้เลยบล็อกเลยไม่ให้ขึ้นรถไปนำบ่สิขับไปส่งให้แต่ว่ากลับย่างเอา
คนสาวประโยชน์ไหนมันเฮาผิด
<laughs> เหมือนจะดีใจ ตื่นเต้นไหมคะ กับการถ่ายโปสเตอร์วันนี้
ก็ ตื่นเต้นอยู่จ้า
ตื่นเต้นอยู่
<laughs> นึกว่าแบบนึกคนถ่ายรูปบ่ถ่ายบ่ถ่ายถ่ายรูป
บ่ถ้าถ่ายรูปก็กังวล
แบบ คือมายังก็ว่า แอคท่าไม่เป็น
ถ่ายถ่ายไม่เก่งโพสไม่เก
โพสท่าไม่เก่ง
่ง มื้อนี้ล่ะสิได้โพสเก่ง เราต้องคิดว่า รูปนี้มันจะอยู่ไปอีกนาน ถ้ามันฆ่าฉันมันจะตายไปทั้งปีเลยรูปเนี่ย <laughs> เออ หัดโพส
เฮ็ดจั่งใดน้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าโพสไว้ เปิดเบิ่ง อั่น ถามอากูไว้ เขาโพสท่าใด เบิ่งตัวอย่าง มันคือเป็นหลวมแท้เนี่ยหลวมไหม
โพสท่านี้ ไม่หลวมค่ะไม่หลวม
ขอร้อง
มันแน่นมาก
ชูสองนิ้วจริงเหรอ ชูสองนิ้วถ่ายรูปพะนะพี่น้อง
แค่นี้
เออ เออ อันหนึ่งสองสามจึ๊ก อ่า โอเค อยู่ไปทั้งปีค่ะ รูปนี้
<laughs> ยามขึ้นเวทีวันนี้เพิ่นโชว์รูปเนาะ
เออ
จริงสิ
ประกาศนางเอกสาวอิหยังก็ตืดตืดเนเน่บัดติโชว์รูปขึ้นบัดเนี่ย อืม <laughs> โอ้ย ร้อนบ่พากันร้อนติ
ฮ้อนจ้าเอ้ย
ร้อนแรง
ว่าไปหนูลืมไปว่าหนูหนาว
หนูหนาว เออ เทิงห่มผ้าเทิงอันอิหยัง อ๋อ เราต้องใส่เสื้อรูดซิปมีกระดุมข้างหน้าเนาะ เพื่อจะได้เปลี่ยนชุดง่ายๆเนาะ แต่ละคน
เจ็บหู
เจ็บหู เออ หูแดงเนี่ยนั่น หูแดงแล้ว แหม มื้อนี้ร้อนก็ร้อน มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งแต่งหน้าเนาะ เราได้แต่งเป็นหยังมื้ออื่นน่ะ
หนูได้ถือป้ายกับพี่ก้องค่ะ
ว้าย เลิศเลิศเลิศ
ถือป้าย ธีมสีค่ะ
ถือป้ายธีมสีได้อยู่ทางหน้าตั่วซั้น ทางหน้าสีเราแหม
แม่นบ่หนูบ่รู้คือกัน
เออ <laughs> เออ เลิศเลิศเลิศได้แต่งหน้าอีกมื้อหนึ่งตื่นแต่ตีห้าเนาะมื้ออื่น
น่าจะแม่นค่ะ
เดินขบวนแปดโมงสิบ่ได้ตื่นแต่ตีสี่พู้นติ แต่งหน้าหลายคนมื้ออื่นน่ะ แต่งเองเด้อมื้ออื่น
สิบ่ได้นอนเลยล่ะ
แต่งเองเด้อมื้ออื่นน่ะ บ่มีไผบ่มีไผแต่งให้เด้อคิวหลายมื้ออื่น
มี
ฮ่า เขาไม่ยอมแต่งเองเลยนะ เรียนมาแล้วอะ
ฮ่า
หาเรื่องให้แต่งเอง ชีวิตก็สิ
หนูแต่งได้หนูแต่งได้
เออ หนูแต่งได้
แต่งได้ค่ะแต่งได้
มื้ออื่นสิร้อนอีกมื้อ
แค่เครื่องสำอางหนูไม่ครบเฉย
อ๋อ บ่ บ่ทันครบ
ๆค่ะ
ก็เลยบ่ทันมั่นใจ
มันก็เลยแต่งมันบางทีแต่งมันก็เลยแต่งบ่งามเพราะว่าเครื่องสำอางบ่ครบ
อืม ลงผิวไหมนี่ เราลงผิวไหม
ลงแล้วค่ะจนด่างหมดแล้ว
เพราะว่าเราใส่เสื้อ เออ เดี๋ยวจะค่อยลงอีกเที่ยหนึ่งตอนไปห้องแอร์ก็ได้ดอก เอาไปนำ เอาแนวลงผิวไปนำ
นี่ โอ้ยอันนี้รุด
ป๊าด ตุ้มหูอลังการงานสร้างคัก โอ้ย พี่น้อง
<laughs>
<laughs> สวยค่ะ เอาเป็นกำลังใจให้ฮ้อนก็ฮ้อน มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งตื่นแต่เช้า วันนี้ก็ตื่นเช้า
แม่นค่ะตื่นแต่เช้า
เมื่อคืนก็ดึกเนาะ เมื่อคืนเสร็จกี่โมง
เมื่อคืน เมื่อคืนกี่โมงพี่ต้นเหลียวเมื่อคืนกี่โมง
พี่หลิวไม่ได้เป็นหมอลำเนี่ยเมื่อคืนนี่ ปลานั่นมาเอิ้นแล้วไอ้มาเอิ้นแล้ว
ไปค่ะอาจารย์
เอาอะไอ้เจ้าแล้วเหรอไป
เอาเพื่อซีเปื่อย
โอ้ย คือเป็นสีเปื่อยหมดโอ้ย
เราต้องหลอกลวงประชาชนไว้ก่อน
โอ้ยคนละสีเลย
มึงเอานอนถ่าแล้วแต่ละคน
สมมติว่าเราขาวนั่นดิจึงใส่ขาเยี่ยมนอน
เออหาใส่ขาเทียมนอน แม่มคืออีหลีเอาไปไปลุกลุกไป
ปาเฮีย
มันสวย เพื่อนนั่นพากันทยอยไปแล้วพวกพระเอกอะ
ใช่ค่ะไป
พี่เดียขับรถนั่น
เฮาก็ต้องไปได้แล้ว
นี่ไงก็ขับรถไปเลยนี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งอีกคลิปหน้าพ้อกันค่ะ
ผมกินจัด
สวัสดีค่ะ